สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาการปฏิบัติงานสินค้าในร้านค้าปลีกกันนะคะ บทที่ 5 แล้วบทสุดท้ายนะคะ ในเรื่องการจัดการเรียงสินค้าโดยทั่วไปนะคะ ถามว่าการจัดเรียงสินค้ามีความสำคัญไหม อาจารย์คิดว่าการจัดเรียงสินค้าแต่ละประเภทแต่ละแบบนะคะ มีความสำคัญต่อการจัดหน้าร้าน ร้านค้าของเรามากๆเลยนะคะ เรามาดูหลักการจัดการเรียงสินค้ากันเลยนะคะ ว่าเขาทำกันอย่างไรนะคะ ให้หน้าร้านออกมามีคุณภาพ ถูกต้องตามองค์ประกอบของการจัดร้านค้านะคะ ให้ตรงไปตามมาตรฐานนะคะ การจัดเรียงสินค้าโดยทั่วไปนะคะ ความสำคัญของการจัดเรียงสินค้านะคะ ส่งผลต่อความสะดวกและประสบการณ์ของลูกค้านะคะ ช่วยเพิ่มยอดขายและการดึงดูดของลูกค้ามากเลยค่ะ การจัดเรียงสีสัน การจัดเรียงรูปแบบต่างๆนะคะ มีความสำคัญต่อการหยิบจับซื้อขายของลูกค้านะคะ ความหมายของการเติมสินค้านะคะ การเติมสินค้าคือเพื่อให้ชั้นวางเติมเต็มแล้วก็น่าซื้อนะคะ ป้องกันช่องว่างหรือสินค้าหมดชั้น สร้างภาพลักษณ์ร้านค้าที่เป็นระเบียบแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ เวลาเราเดินห้างนะคะ สินค้ามักจะเต็มเชลฟ์ชั้นเสมอ หากเราเดินแล้วเชลฟ์ชั้นว่างเรารู้สึกว่าโอ๊ยไม่สวยเลยของก็หมดทำไมไม่มีการจัดเรียงจัดเติมให้มันเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่น่ามองนะคะ ความหมายของการจัดเรียงสินค้านะคะ การจัดวางสินค้าในตำแหน่งที่เหมาะสม แบ่งโซนสินค้าตามประเภทและกลุ่มเป้าหมาย ใช้ชั้นวางและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับพื้นที่ขายแต่ละประเภทนั่นเองนะคะ แยกประเภทให้ชัดเจน แยกสีสัน แยกขนาด เพื่อง่ายต่อการหยิบขายนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าหยิบได้ง่ายสะดวกนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดเรียงสินค้านะคะ 1 เลยค่ะ เพิ่มความสะดวกให้ลูกค้าในการค้นหาสินค้านั่นเองนะคะ 2 ค่ะทำให้สินค้าดูโดดเด่นแล้วก็น่าซื้อนะคะ 3 ค่ะลดเวลาการค้นหาสินค้าในร้านนะคะ หากเรียงให้มันมีระเบียบเรียบร้อยจัดประเภทมันถูกต้องนะคะ ก็จะเกิดความสวยงามนะคะ สบายตาแล้วก็จัดหาสินค้าได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ ใช้ข้อที่ 4 แล้วนะ ใช้พื้นที่ร้านค้าให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ 5 ค่ะ สร้างความสมดุลแล้วก็ความน่าสนใจบนชั้นวางนั่นเองนะคะ 6 นะคะ ส่งเสริมการขายสินค้ากลุ่มเป้าหมายนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เพิ่มยอดขายและกำไรของร้านค้าด้วย ถ้าเกิดเราจัดสวยลูกค้าก็มีความต้องการ หยิบได้เยอะ หยิบได้สะดวกก็ทำให้มีกำไรยอดขายก็ดีขึ้นนะคะ สร้างประสบการณ์ช้อปปิ้งที่ดีแล้วก็น่าจดจำค่ะ ลดปัญหาสินค้าหมดสต็อกหรือสินค้าเกินนะคะ เพราะว่าเราตรวจสอบได้ง่ายขึ้นถูกต้องไหมคะเนาะ หลักการจัดสินค้านะคะ 1นะคะ จัดวางสินค้าให้ลูกค้าเห็นได้ง่ายด้วยตำแหน่งที่เด่นชัดนะคะ ใช้ป้ายและแบ่งโซนประเภทสินค้าเพื่อเพิ่มการมองเห็นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ สินค้าควรอยู่ในตำแหน่งที่ลูกค้าสามารถหยิบจับได้ง่ายค่ะ ออกแบบการจัดเรียงให้สอดคล้องกับพฤติกรรมการช้อปปิ้งนั่นเองนะคะ เช่น พวกเครื่องสำอางนะคะ ก็วางให้แบบ ใกล้มือใกล้ตาแบบ แสงสีสันที่สวยงามนะคะ น่าค้นคว้าเข้าไปที่จะแบบไปลองใช้ไปลองหยิบจับนะคะ ก็เกิดการตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายนั่นเองนะคะ เลือกชั้นวางให้มันเหมาะสมกับประเภทของสินค้าค่ะ จัดเรียงอย่างเต็มนะคะ ดูน่าซื้อน่ารักษา มีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีการเรียงขนาดกล้องนะคะ ไซส์นะคะ สีสันนะคะ ให้มันดูน่า ซื้อน่าสนใจในการที่จะเข้าไปดูนะคะ บางครั้งนะคะมีแม้กระทั่งเรียงประเภท เรียงสี เรียงกล่อง เรียงขนาดนะคะ ให้มันเกิดความสวยงามแล้วก็ น่าสนใจนะคะ แล้วก็เวลาซื้อหรือเวลาจัดเรียงก็ง่ายในการตรวจนับแล้วก็การตรวจเช็คต่างๆนะคะ สินค้านะคะควรเข้าถึงง่ายนะคะ โดยไม่เกะกะทางเดิน มีการรองรับลูกค้าทุกกลุ่มนะคะ รวมถึงผู้สูงอายุและก็ผู้พิการด้วยนะคะ เพื่อประสบการณ์ที่ดีนั่นเองนะคะ ไม่ควรจัดระเกะระกะนะคะ วางให้เป็นโซนนะคะอันนี้โซนเสื้อผ้าโซนของเล่นนะคะ แบ่งโซนให้มันชัดเจน มีการจัดเรียงสีสันให้มันสวยงามนะคะ ไม่วางเกะกะพื้นที่ทางเดิน มีมุมให้เราเลือกสรรนะคะ ต่างๆมากมายนะคะ การจัดเรียงสินค้าในร้านค้าปลีกนะคะ ไม่ใช่แค่วางของให้เป็นระเบียบนะคะ แต่เป็นทั้งศิลปะและวิทยาศาสตร์ ที่ช่วยเพิ่มยอดขาย และสร้างประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้กับลูกค้านั่นเองนะคะทำให้เกิดความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้า และนำองค์ประกอบทางศิลปะ ทางศิลป์นะคะ มาใช้ที่จะช่วยในการให้ร้านค้าเราโดดเด่น และประสบความสำเร็จ เรื่องยอดขายนะคะ มีการเติมของตกแต่ง วางสิ่งของให้ดูน่ามองน่าใช้นะคะ ตกแต่งร้านโทนสีต่างๆนะคะ ให้สมกับผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาวางนะคะ ให้มันเป็นเอกลักษณ์ มีจุดเด่นของร้านนั้นๆ และลักษณะการวางที่ น่าสนใจ น่าจับจ้อง น่ามองที่สุดนะคะ ความสำคัญของการจัดเรียงสินค้าอย่างเป็นกลยุทธ์มีอย่างไรบ้างนะคะ 1 เลยค่ะ เพิ่มเวลาเดินชมนะคะ วางสินค้ายอดนิยมไว้ด้านหลังร้าน เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าเดินชมสินค้าอื่นๆระหว่างทางเดินด้วยนะคะ 2 ค่ะ ดึงดูดสายตาเลยค่ะ สินค้าที่วางในระดับสายตานะคะ จะช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้สูงสุดนะคะ ส่งผลต่อการตัดสินใจในการซื้อค่ะ อันที่3นะคะ กระตุ้นการขายค่ะ กระตุ้นการซื้อนะคะ การจัดวางที่เหมาะสมสามารถกระตุ้นการซื้อสินค้าแบบฉับพลันนะคะ Impulse Buy นะคะ โดยเฉพาะบริเวณที่แคชเชียร์นะคะ เวลาแบบมีโปรโมชั่นต่างๆ ส่วนลดต่างๆนะคะ ที่จับจ้องแบบน่าสนใจนะคะ ก็จะมาวางในจุดที่แคชเชียร์ พนักงานแคชเชียร์ก็จะเชียร์ขาย แล้วก็เราก็แบบโอนเอนซื้อตามที่แคชเชียร์แนะนำนะคะ เป็นตัวกระตุ้นยอดขายได้เหมือนกันนะคะ การจัดเรียงสินค้าอย่างมีกลยุทธ์นะคะ เป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพของพื้นที่ร้านค้า และก็สร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าด้วยนะคะ <coughs> การจัดวางร้านค้าปลีกแบบยอดนิยมนะคะ อันที่1เลยนะคะ จัดเป็นแบบโกลนะคะ มีช่องทางเดินยาวขนานกันนะคะ เหมาะกับร้านที่มีสินค้าหลากหลาย เช่นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ช่วยให้ลูกค้าเดินได้ทั่วถึง และก็หาสินค้าได้ง่ายนะคืออันนี้คือรูปแบบที่1เนาะ นี่นะคะ รูปแบบที่2เป็นลูปนะคะ ลูกค้าเดินเป็นวงกลม ทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าลูกค้าจะได้เห็นสินค้าเกือบทุกชิ้นในร้านนะคะ เหมาะกับร้านค้าเสื้อผ้าหรือห้างสรรพสินค้านั่นเองนะคะ กระจายทั่วร้านเลยนะคะ อันที่3นะคะ รูปแบบ free floor นะคะ ให้อิสระในการเดินชมสินค้า เหมาะกับร้านบูติกค่ะ หรือร้านที่ต้องการสร้างประสบการณ์พิเศษ ลูกค้าสามารถสำรวจได้ตามชอบใจเลยค่ะ ต่อมานะคะ การใช้พาโนแกรมนะคะ ในการจัดเรียงสินค้านะคะ ใช้เทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยในการจัดเรียงสินค้า หนึ่งเลยนะคะ ต้องมีแผนผังการจัดวางสินค้านะคะ พาโนแกรมคือแผนผังการวางสินค้าแบบ2มิติหรือ3มิตินะคะ ช่วยให้ผู้ค้าวางแผนการใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ อันที่2เลยค่ะ ควบคุมความสอดคล้องนะคะ เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยในการจัดวางสินค้าในหลายสาขานะคะ มีความสอดคล้องกัน สร้างความเป็นมาตรฐานให้กับแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงใช้ในการวิเคราะห์จุดที่เหมาะสมสำหรับสินค้าแต่ละประเภทนะคะ เพิ่มโอกาสในการมองเห็นและกระตุ้นการตัดสินใจของการซื้อของลูกค้านั่นเองค่ะ องค์ประกอบทางศิลป์ในการจัดสินค้าด้วยสีและแสงนะคะ สีมีผลต่ออารมณ์นะคะ สีต่างๆสามารถกระตุ้นอารมณ์และการตัดสินใจซื้อของลูกค้าได้นะคะ เช่นสีแดงกระตุ้นความเร่งด่วน สีฟ้านะคะ ให้ความรู้สึกสงบมากขึ้นนะคะ แสงเน้นสินค้าหลักๆนะคะ การใช้แสงสว่างเฉพาะจุดช่วยเน้นสินค้าไฮไลท์ค่ะ และแสงโทนอุ่นสร้างบรรยากาศอบอุ่นนะคะ เป็นกันเอง ดึงดูดลูกค้าให้อยู่ในร้านได้นานขึ้นค่ะ การใช้ไฟนะคะ <coughs> Accent หรือ Decorative นะคะ การใช้ไฟ Accent นะคะ เพื่อดึงดูดสายตานะคะ ไปยังจุดที่ต้องการนะคะ การใช้ไฟนะคะ Decorative นะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามและเอกลักษณ์ให้กับร้านของเรานั่นเองนะคะ เวลาเราเดินห้างนะคะ ไฟสวยๆ แสงสวยๆ เราก็ชอบรู้สึกสบายตา อยากเดินอยู่นานๆนะคะ เป็นกระตุ้นให้เราแบบ อยากหยิบอยากใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ องค์ประกอบทางศิลป์นะคะ รูปแบบแล้วก็ความสมดุลนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ สมดุลพื้นที่ค่ะ การรักษาสมดุลพื้นที่นะคะ ว่างแล้วก็สินค้าที่จัดแสดง ช่วยให้ร้านเราดูไม่รกแล้วก็สินค้าดูโดดเด่นขึ้นนะคะ มีการจัดกลุ่มสินค้าค่ะ การจัดกลุ่มสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ หรือสินค้าที่ใช้ร่วมกัน ช่วยให้ลูกค้าหาสินค้าได้ง่ายค่ะ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการซื้อสินค้าเพิ่มนั่นเองนะคะ บล็อกสีค่ะ Color Block นั่นเองนะคะ การจัดวางสินค้าตามโทนสีค่ะ โทนเดียวกันเป็นบล็อกช่วยสร้างความโดดเด่นแล้วก็น่าดึงดูดสายตานะคะ การคำนึงถึงรูปแบบและความสมดุลในการจัดวางนะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและฟังก์ชัน การใช้งานของร้านค้านั่นเองค่ะ การเล่าเรื่องผ่านการจัดวางสินค้านะคะ การจัดวางสินค้าสามารถเป็นเครื่องมือนะคะในการเล่าเรื่องนะคะ สร้างธีมที่น่าสนใจแล้วก็ดึงดูดความรู้สึกของลูกค้า การจัดแสดงตามฤดูกาลหรือเทศกาลต่างๆนะคะ เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการสร้างบรรยากาศและกระตุ้นยอดขายเลยนะคะ อย่างเช่นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับคริสต์มาสสร้าง ห้างนะคะให้อยู่ในธีมคริสต์มาสนะคะ ก็จะมีความน่าสนใจดึงดูดลูกค้านะคะ มาถ่ายรูปนะคะ ในธีมต่างๆ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่เราจัดในธีมนะคะ ไปตกแต่งบ้านเรือนนะคะ หรือร้านค้าร้านอาหารของตัวเองได้นะคะ ในการสร้างเรื่องราวธีมนะคะ การจัดวางที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวธีมนั้น เช่นธีมวันหยุดนะคะธีมธรรมชาตินะคะ จะให้ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีส่วนร่วมแล้วก็อินไปกับสินค้าเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นยอดขายของเรานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะป้ายแล้วก็กราฟิกนะคะ การใช้ป้ายกราฟิก และจอแสดงผลดิจิตอลนะคะ ช่วยสื่อสารเรื่องราวของแบรนด์ โปรโมชั่น และข้อมูลสินค้านะคะ ได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ เทคนิคการจัดวางสินค้าเพื่อกระตุ้นการขายนะคะ 1เลยค่ะ สินค้าเคาน์เตอร์นะคะ วางสินค้าราคาไม่แพงแล้วก็น่าสนใจ ใกล้เคาน์เตอร์ชำระเงินค่ะ เพื่อกระตุ้นการซื้อแบบเฉียบพลันก่อนลูกค้าจะออกจากร้านค่ะ อันที่2นะคะ Cross Merchandising ค่ะ การจัดวางสินค้าที่ใช้คู่กันไว้ใกล้ๆนะคะ เช่น วางซอสมะเขือเทศข้างๆพาสต้าค่ะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าหลายชิ้นในครั้งเดียวนะคะ พื้นที่ปลายทางเดินนะคะ ใช้พื้นที่ปลายทางเดินหรือมุมมองหลักของการเดินนะคะ เพื่อโปรโมทสินค้าขายดี สินค้าใหม่นะคะ หรือสินค้าโปรโมชั่นพิเศษ เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้านั่นเองค่ะ ความสำเร็จ ตัวอย่างความสำเร็จของการจัดเรียงสินค้านะคะ ก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ร้านผ้าบูติกแล้วก็แสงสีเสียงที่จะช่วยดึงดูดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ซื้อสินค้าเราในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีความ ในจำนวนชิ้นที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ บทสรุปนะคะ กุญแจสู่ร้านค้าปลีกที่จะประสบความสำเร็จเลยนะคะ 1เลยนะคะ การเพิ่มยอดขายค่ะ 2นะคะ ประสบการณ์ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าประสบการณ์เวลามาเดินห้างแล้วพบเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีนะคะ ก็ไม่อยากกลับมาเดินที่ห้างนั้นอีกถูกต้องไหมคะ ต่อมานะคะ ศิลปะและวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือการจัดเรียงร้านนะคะ รูปแบบศิลปะต่างๆ การออกแบบต่างๆนะคะ ต้องใช้อยู่คู่กันนะคะ เป็นพื้นฐานสำคัญในการจัดร้านให้สวยงามนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ การจัดเรียงสินค้า เป็นแกนหลักของการดำเนินงาน ด้านร้านค้าปลีกนะคะ ที่ผสมผสานทั้งศิลปะนะคะ ในการสร้างสรรค์ประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับลูกค้านะคะ และใช้วิทยาศาสตร์ในการใช้ข้อมูลและก็แผนผังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ การลงทุนในการวางแผนอย่างเป็นระบบ โดยใช้พาโนแกรมค่ะ และเทคนิคการจัดวางที่ชาญฉลาดนะคะ อีกทั้งค่ะ จะช่วยให้ร้านค้าของคุณนั้นดูโดดเด่นค่ะ ดึงดูดลูกค้าและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้ร้านค้าเราอะค่ะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ หัวใจสำคัญของการขายนะคะ การบริการคือ เราต้องมีใจที่จะบริการลูกค้าด้วยความเต็มใจนะคะ สร้างความพึงพอใจให้ลูกค้าได้มากที่สุด เป็นการเพิ่มยอดขาย แล้วก็เป็นผลดีกับองค์กรแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะ ก็จบบทกันไปแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งงานอาจารย์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ